สวัสดีครับ ครับวันนี้เรา มาพบกับการรีวิวของรถตัว Toyota Yaris Hatchback นะครับ วันนี้เรามาทำคลิปสั้นๆ มาเจอกันกับ พวกระบบปุ่มต่างๆ ที่เราต้องใช้ประจำนะครับ แล้วก็เป็นการตรวจเช็ค ระบบเบื้องต้น ว่าเราควรที่จะดูแลอะไรเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรเบื้องต้นที่เราต้องตรวจเช็คก่อนนะครับ ก็วันนี้เรามาตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือคำนิยามก็ เป็น5น้ำนะครับ น้ำแรกที่เราไปเจอนะครับ ก็คือเป็นตัว น้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้ ที่เราตรวจเช็คได้นะครับ ก็มันเป็นลักษณะว่า มันจะมีรอยขีดว่าตัวตีเป็น max เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ low เท่าไหร่นะครับ เราจะสามารถดูได้เลยนะครับ พวกนี้จะตรวจสอบได้ว่า น้ำมันตัวนี้มันจะไหลออกเยอะอะไรเท่าไหร่ หรือเราต้องการ refill หรือการเติมเนี่ยครับ เราก็ สังเกตได้นะครับที่ตรงขีดนะครับ อีกอย่างนะครับต้องเป็นตัวน้ำตัวกระจกนะครับตัวนี้เราก็สามารถจะเช็คได้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไง แต่แนะนำลูกค้านะครับ อย่าเติม พวกน้ำยาสไลด์พวกนี้เข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้นานๆเนี่ยมันอาจจะเป็นตะกอนได้นะครับ หรือถ้าเกิดลูกค้าอยากได้น้ำยาตัวนี้จริงก็คือสั่งผ่านโตโยต้าได้เลยนะครับ ทุกศูนย์บริการไม่ให้มีให้นะครับ แล้วก็เป็นตัว ก้านวัดตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้มันจะมีขีด นะครับนี่นะครับ1 2อยู่นะครับ ไม่ควรต่ำกว่าขีดล่างนะครับ แล้วก็ไม่เกินเติมเยอะกว่าขีดข้างบนนะครับ ให้ดูกับประมาณนะครับ นี่อันนี้3น้ำแล้วนะครับครับ แล้วเรามาต่อกันที่ตัวน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ตัวน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้ครับ มันจะวิ่งเข้า ในตัวระบบเครื่องยนต์นะครับ ไปช่วยให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์ตัวนี้ ต่ำลงนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จะมีประสิทธิภาพที่ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ในการหมุนเวียนเข้าไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นน้ำพวกนี้ ถ้าเกิดน้ำพวกนี้มันจะไปเกิดการระเหยที่โดนความร้อนอ่ะ มันจะหมดไปเร็วกว่าครับ แต่ตัวน้ำยาตัวนี้มันจะช่วยได้ให้การใช้รางหล่อเย็นเนี่ยดีขึ้นนะครับ และก็มาเจออีกน้ำหนึ่งนะครับ เป็นตัวน้ำกลั่นเป็นตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่า มีตัว low กับตัว up อยู่นะครับ ก็คือเป็นตัว max สูงสุดว่าเราควรจะเติมเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่านี้แสดงว่า น้ำกลั่นของเราอะครับ เขาเรียกว่าหมดไปหรือต้องเติมแล้วนะครับการเติมเนี่ยครับเราก็บิดนะครับบิดตัวนี้นะครับออกมานะครับ บิดออกมานะฮะหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปได้เลยนะครับโดยสังเกตว่าน้ำกลั่นตัวนี้มันอยู่จุดที่เขากำหนดหรือยังนะครับถ้าเกิดเลยไปแสดงว่ามันเยอะเกินไปครับหรือถ้าเกิดมันน้อยเกินไปแสดงว่าเราก็ต้องเติมเข้ามาให้มันอยู่ระยะพอดีนะครับอันนี้การปิดนะครับผม ปิดเข้าไป แล้วว่าเบ็ดของเรานะครับมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับให้สังเกตว่ามันจะมีสีแดงแล้วก็มีตัวเลขบวกนี้แสดงว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งบวกนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งลบนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่จะการจำว่าเบ็ดเนี่ยจะได้รู้ครับผมไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนแนะนำก็คือเป็นตัวยางนะครับยางเดี๋ยวเราไปดูที่วันเดือนปีผลิตว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตง่ายๆนะครับจะมีเหมือนกับกรอบวงรีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่วันที่นะครับไม่ใช่วันที่อะไรนะครับก็คือตัวนี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ผลิตและก็เดือนและก็ปีครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องสังเกตว่า ปีนี้มันผลิตอยู่ปีไหนแต่ว่าเนี่ยมันผลิตที่ปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่เท่าไหร่ก็สัปดาห์ที่51นะครับตัวนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นวันที่นะครับเป็นสัปดาห์ที่แล้วก็ปีที่ผลิต นะครับ แล้วก็เราก็มาดูนะครับยางว่าเนี่ยยางเนี่ย เราต้องเติมลมขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงครับแต่ถ้าเป็นรถเก๋งตัวนี้นะครับผมแนะนำเป็น32หน้าหลังเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราบรรทุกหนักๆก็อาจจะเพิ่มด้านหลังนั้นหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเพจอีกเพจหนึ่งที่ว่าสามารถจะบอกลูกค้าได้ว่า เติมอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็การที่ว่าเรา สังเกตได้ว่ายางอันเนี้ยมันสึกหรอไปอะไรเท่าไหร่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับยางเราจะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ นี่นะครับรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าดอกยางหรือพวกเนี้ยสึกหรอลงไปเกือบจะถึง ตัวสามเหลี่ยมนี้แสดงว่ายางของเรานะครับ มันจะเริ่มอันตรายแล้วนะครับหรือว่าหมดสภาพในการใช้งานแล้วนะครับหรือว่าสังเกตได้ที่ดอกว่าดอกมันตื้นลงนะครับดอกมันตื้นนะฮะตอนนี้ดอกมันยังลึกอยู่นะครับดอกอันเนี้ย ความลึกของดอกอันเนี้ยยังลึกอยู่ถ้าเกิดมันตื้นหรือมันบางเนี่ยแสดงว่าเราก็ควรที่จะถึงเวลาแล้วที่การเปลี่ยนครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับว่าปุ่มที่เราใช้ต่างๆเนี่ยครับจะเป็นปุ่มลักษณะไหนและก็วิธีการใช้งานมันเป็นอย่างไรและก็ปุ่มนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่าปุ่มหลาย ๆ ปุ่มที่มันอยู่ตรงแผงประตูตัวนี้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าอะไรยังไงนะครับก็ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้จะใช้พวก control เรื่องกระจกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อหนึ่งอะไรที่มีลักษณะว่าเป็นเขาเรียกว่า ตัวอักษร A ตัวนี้นะครับก็หมายถึงว่าตัวนี้เป็น auto นะครับเป็น auto แต่ปุ่มอื่นก็ยังใช้ระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น auto ขึ้นลงได้สุดโดยที่ว่าเรานะฮะ ก็ตัวนี้มันจะเป็นฝั่งด้านคนขับนะครับตัวนี้มี Jam Protection ด้วยนะครับตัวที่เป็นตัว A จะมี Jam Protection Jam Protection คืออะไรคือตัวป้องกันการหนีบนะครับตัวนี้พอรู้สึกว่าหนีบปุ๊บเนี่ยมันจะดันลงเองอัตโนมัตินะครับ ครับปุ่มที่2นะครับที่เราจะมาชมกันนะฮะเป็นปุ่มตัวนี้นะครับเป็นปุ่มตัวนี้จะเป็นการล็อกกระจกทั้ง3บานนะครับยกเว้นข้างคนขับอย่างเดียวนะครับที่ไม่ล็อกนะครับอาจจะมีเด็กเล็กเด็กแดงอะไรเนี่ยครับตัวนี้จะช่วยล็อกกระจกนี้ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกประตูนะครับเป็นท่านหน้าล็อกเองนะครับตัวนี้จะบังคับด้วยมือของเรานะครับเปิดการเปิดปิดนะครับตัวล็อกก็คือล็อกนะครับการเปิดนี่แหละก็คือการเปิดล็อกตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับ เรากดลงไปนะครับก็มันก็กดหรือว่าตัวกระจกด้านนอกครับจะพับเข้ามานะครับกดนี่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิด กระจกหรือว่าให้กระจกพับออกไปเราก็กดอีกทีหนึ่งมันก็พับออกนะครับก็คือเป็นตัวพับกระจกนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายในปัจจุบันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจก มองข้างนะครับปรับกระจกมุมมองนะครับตัวเป็นมุมมองนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากไล่ซ้ายหรือขวาเราแค่บิดไปนะครับมันมีตัว R และตัว L ก็คือ left and right นั่นเองนะครับคือซ้ายขวานะครับการทำเนี่ยฮะยังไงนะครับก็คือการโยกครับขึ้นลงอย่างนี้ครับซ้ายขวานะครับและแต่ว่าการมุมมองของแต่ละท่านเนี่ยครับเป็นยังไงลักษณะไหนนะครับ ถ้าซ้ายก็อย่างนี้เลยครับการยกเลิกไม่ซ้ายขวาก็คือการหมุนตรงกลางนั่นเองนะครับตัวนี้มันจะยกเลิกออกไปนะครับ ครับผมต่อไปนะครับเราด้านล่างตัวนี้นะครับเราจะมี2ปุ่มนะครับมีตัว A แล้วก็ off ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวคล้ายๆกับถนนลื่นแล้วก็ off เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวแรกนะครับตัวเลขตัวนี้จะเป็นระบบตัว Stop and Start System นะครับตัวนี้สามารถเปิดและปิดได้ครับมาเจอกับปุ่มที่2นะครับตัวนี้เป็นตัวระบบ VSC นะครับ ตัวนี้เราใช้การปิดระบบก็คือเวลารถลูกค้าเนี่ย ติดหลุมติดไหลนะครับก็คือไป จะปิดในการ ให้กำลังเครื่องยนต์นะครับส่งกำลังไปยังล้อของเราเนี่ย 100% เต็มจะได้รถเรานะครับจะได้ผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้สะดวกและก็สบายขึ้นครับครับปุ่มต่อไปที่เราจะเจอนะครับตัวนี้มันจะเป็นที่เขาเรียกว่าล็อกเด็กหรือล็อกด้านในนะครับตอนนี้เวลาเรากดลงข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะสามารถเปิดได้อย่างเดียวคือด้านนอกนะครับด้านในไม่สามารถจะเปิดได้นะครับอันนี้ป้องกันในการที่เด็กอาจจะซนอะไรประมาณนี้ครับเปิดออกนะครับ ครับผมอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่เราจะมาเจอกันนะครับก็คือปุ่มที่กดด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นปุ่มที่กดแล้วเราจะสามารถพับเบาะลงไปได้นะครับกดอย่างนี้นะครับและก็ดึงเบาะลงมา ประมาณนี้นะครับ วิธีการปิดก็คือหนึ่งเข้าไปนะครับ ยกตัวดัมเบลนิดหน่อยนะครับเบลนิดหน่อยนะครับแล้วก็กดลงไป ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้แนะนำการดูแลรถเบื้องต้นนะครับและก็ปุ่มระบบต่างๆที่ลูกค้าใช้งานอยู่ตลอดนะครับแต่อย่าลืมนะครับลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ